คงจะระแวดระวังเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันไว้เป็นอย่างดี <coughs> ฝนตกชุกๆแบบทุกวันเนี่ยนะครับ คนที่กระหม่อมบางอย่างผมนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวพอสมควร ไอ้ละอองฝนนี่มันสำคัญเหลือเกิน ตัวเราก็อายุ มันก็มากแล้ว ไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยเด็กๆคิดไปถึงตอนเด็กๆที่วิ่งเล่นน้ำฝนเวลาฝนตกหนักแล้วแหมมันช่างเป็นช่วงเวลาที่แจ่มใสเบิกบานซะนี่กระไร ตรงกันข้ามกับเดี๋ยวนี้ ถ้าโดนละอองฝนอะไรเล็กๆน้อยๆถ้ากลับบ้านไม่ทัน ไม่ได้สระผม เป่าผมให้แห้งแล้ว มันก็จะมีอาการคลืดคลาดคลืดคลาดในตอนเช้า ก็เป็น ธรรมดาครับ ไอ้ภูมิต้านทานนะมันจะให้ดีเหมือนสมัยเด็กๆนั้นย่อมไม่ได้สมัยนี้ก็ถึงวัยที่เรียกว่า ลุกโอยนั่งโอยแล้วครับ พูดถึงลุกโอยนั่งโอยแล้วนี่ การไปรับประทานอาหาร ตามแบบฉบับของญี่ปุ่น คือจะต้องนั่งบนเบาะ ขัดสมาธิ แล้วก็ รับประทานอาหารญี่ปุ่น เป็นของแสลงอย่างที่สุดเลย สำหรับ คนหลายต่อหลายคน เช่นเดียวกับขันโตก ต้องนั่งกับพื้น ขัดสมาธิ ล้อมวงสำรับกับข้าวรับประทาน หลายต่อหลายคน ที่อายุอานามยังไม่สมควรที่จะลุกโอยนั่งโอย บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าการไปรับประทานอาหารแบบนี้ ควรจะ นอนรับประทาน หรือไม่งั้นก็ นอนคว่ำรับประทาน นอนตะแคงรับประทานแบบโรมัน ไอ้ชนิดที่ให้นั่งขัดสมาธินั้น มันเป็นภาวะสุดแสนที่จะทนทาน ร้านอาหารญี่ปุ่น ที่มีห้องญี่ปุ่น จัดเฉพาะ หลายแห่ง เขาถึงได้ มีที่ห้อยเท้า คือมีหลุมใหญ่ใต้โต๊ะ สำหรับเราจะได้ห้อยขาลงไป แต่นั่นแหละครับ การที่ไปนั่งแบบตัวตรง พิงไม่ค่อยได้ถึงแม้จะมีเบาะรองก้นไว้ก็ตาม มันไม่ค่อยถูกกับสุขลักษณะเท่าไหร่นัก เมื่อไปนั่งรับประทานเข้ามันก็เลย เกิดอาการเจ็บหลัง ทั้งสองแบบเลยขันโตกกับการรับประทานอาหารญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นแท้ เป็นของแสลง สำหรับคนหลายต่อหลายคน เมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมานี้ ที่โรงแรม อามารีแอร์พอร์ตหรือแอร์พอร์ตโฮเทลนั้น ได้มีการเปิด ภัตตาคาร ญี่ปุ่นในโรงแรมชื่อว่ามิซูโฮ จะแปลว่าอะไรก็ไม่ทราบหรอกครับ แต่อยู่ชั้นล่างนะครับ พอเข้าไปถึง โรงแรมอมรีแอร์พอร์ต ทางด้าน ขวาของประตูทางเข้า ก็จะเป็น เคาน์เตอร์สำหรับเช็คอิน ถ้ามาทางด้านซ้าย ก็มี บาร์อยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็ด้านหลัง เดินเข้าไปทางด้านหลัง ข้างๆกับห้องตรงกลาง ซึ่งเป็นห้อง รับประทานอาหารไทย ก็จะมีภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นอยู่เลยเบลแอร์ไปหน่อยเบลแอร์นั้นอาหารฝรั่ง แล้วพอเลยไปอีกหน่อยก็เป็นอาหารญี่ปุ่นสุดทางครับ ชื่อว่า มิซูโฮ โรงแรมอมรีแอร์พอร์ตเปิดภัตตาคารญี่ปุ่นขึ้น ก็เพื่อแขกญี่ปุ่น ที่มาพัก โรงแรมที่แอร์พอร์ต จะได้มีสถานที่รับประทานอาหารญี่ปุ่น ตอนนี้ได้เริ่มเปิดแล้วและเปิดเป็นทางการเมื่อวันศุกร์นี้เองนะครับ ก็มีประธานของโรงแรมคือ คุณธรรมนูญหวังหลี กรรมการ ผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทย แล้วก็มีพลอากาศโทถาวรเกิดศิลป์ ผู้ว่าการการท่าอากาศยานและแขกผู้มีเกียรติอีกหลายต่อหลายท่าน รวมทั้งคุณธรรมนุหวังหลี ซึ่ง ได้ดำรงตำแหน่ง ผู้จัดการใหญ่ ของธนาคารนครธน ก็ได้มาร่วมงานด้วย อาหารญี่ปุ่นของทางอมรีนั้น ในตอนนี้ ยังไม่ค่อยมีใครได้ทราบว่ามีอาหารญี่ปุ่นอยู่ เขามีทั้งห้องเตปันยากิและห้องซูชิ คือห้องปลาดิบมีเคาน์เตอร์ปลาดิบมีเคาน์เตอร์เตปันยากิ คือพวกทอดชีชา พวกทอดเนื้อทอดซีฟู้ด ทำกันตรงหน้า พ่อครัวในห้องเตปันยากินั้น มีการแสดง คือการควงมีดควง กระป๋องควง เครื่องมือเครื่องใช้สำหรับในการทำอาหาร ดูมันก็เพลิดเพลินดีนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของ ลักษณะเป็นกิมมิคในการขายอย่างหนึ่ง <coughs> ญี่ปุ่นเปิดแล้วครับทั้งกลางวันและตอนค่ำครับ สำหรับห้องจัดเลี้ยง โดยเฉพาะนั้น ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิครับ นั่งห้อยขาลงได้เพราะว่าเขามีหลุมอยู่ใต้โต๊ะ เป็นที่ถูกอกถูกใจ สำหรับคนที่ ไม่ถนัดในการนั่งแบบญี่ปุ่น ก็พอจะอาศัย แต่ถ้าเป็นเวลาหลายชั่วโมงมันก็เมื่อยหลังเมื่อยขา เช่นเดียวกัน ไม่เหมือนกับนั่งเก้าอี้ ถ้าท่านมี ความ ลำบากในการนั่งแบบนี้ก็ไปนั่ง เก้าอี้ได้ครับที่หน้าตะปัญญกิก็มี หน้าเคาน์เตอร์ปลาดิบก็มี ส่วน ในห้องนั้นนะก็คงจะเป็นที่จัดเลี้ยงตามพิธีรีตอง แต่ก็นับว่าดี เพราะว่ายังได้คำนึงถึงคนที่นั่งไม่ถนัด ยังทำหลุม สำหรับให้ห้อยขาได้ ผมก็ขอเรียนให้ทราบว่าผู้ที่นั่งไม่ถนัดก็ไม่ต้องห่วงถ้าไปที่อมรีแอร์พอร์ต แล้วก็จะมีการเลี้ยงกันเป็นการส่วนตัวนั้น ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิไม่ต้องนอนพังภาพหรือไม่ต้องนอนตะแคง แบบพระนอน รับประทานอาหาร นั่งเฉยๆห้อยขาลงไปได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ พูดถึง อาหารญี่ปุ่นแล้ว ก็อยากจะเรียนว่า อาหารญี่ปุ่น ที่ในเมืองญี่ปุ่นแท้ๆนั่นนะ สนนราคา ถูกกว่า ในเมืองไทย ประทานโทษครับท่านอย่าเพิ่งร้องว่าไอ้นี่เอาหนังแขกมาหลอกอีก ผมพูดถึงเรื่อง ปลาดิบ ของนอกที่สั่งเข้ามารับประทานในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นไข่หอยเม่นอูนิ ไม่ว่าจะเป็น ปลาหมึกยักษ์ ไม่ว่าจะเป็น ปลา ทูน่า ตรงพื้นท้องที่เป็นโทโร่ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปลาหางเหลืองฮามาชิ ปลาหมูบุรี อะไรก็ตามถ้าเป็นของสั่งมาจากนอกแล้วจะแพงกว่าของเรา เพราะเวลานี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินเยนเนี่ย100 เยน ต่อ25 บาทหรือคิดง่ายๆ100 เยนต่อ1 ดอลลาร์ ขึ้นไปกว่าเดิมถึง ร้อยละ20 บาทขึ้นไปเป็น5 บาท คิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ท่านคิดเอาเองเถอะ ผมไม่มีเวลาที่จะคิด จำไว้ง่ายๆว่า เคยแลก100 เยนต่อ20เดี๋ยวนี้100 เยนเป็น25 บาท เพราะฉะนั้นของที่สั่งมา มันต้องแพงครับ แต่ถ้าท่านรับประทานอาหารญี่ปุ่นซึ่งเป็นของไทยแท้ๆเนี่ย ใน อาหารญี่ปุ่นที่เขาจัดไว้เป็นเซต ท่านสามารถรับประทานได้ในราคาเซตละ100 กว่าบาท120 บาท พูดไปเหมือนหนังแขกนะครับสำหรับเมืองไทยถ้าใช้ของไทย ของในบ้านเรา แต่ถ้าใช้ของจากบ้านญี่ปุ่น ท่านต้องจ่ายหัวหนึ่ง 1,000 บาทขึ้นไปครับ ขนาดนั้นยังไม่ได้ เต็มอิ่มเลยเพียงแค่ครึ่งท้องเท่านั้นท่านจะต้องจ่าย1,000 บาทขึ้นไปแล้ว ส่วนญี่ปุ่นนั้น มีของที่สั่งมาจาก บ้านเราก็อาจจะเป็น กุ้งพวกกุ้งกุลาดำ แต่ก็ได้ความว่า มีกุ้งอยู่สองประเทศอินโดนีเซียกับของเราเนี่ย ดูเหมือนจะมีฟิลิปปินส์ด้วย ที่ญี่ปุ่นเขานิยมสั่งเข้าไป ไอ้นั่นละก็แพงเพราะว่าเขาจะต้องสั่งจากนอกประเทศ แต่โดยรวมแล้ว ถ้าเราไปรับประทานอาหารญี่ปุ่นที่ เมืองญี่ปุ่นแท้ๆอย่าไปกิน ในภัตตาคารหรูหราอะไรนะครับ ท่านก็จะได้ รับประทานอาหารญี่ปุ่นที่ ถูกกว่าทางบ้านเรา <coughs> แถมยังสดกว่าซะด้วยซ้ำไปครับ ผมไปญี่ปุ่นมาคืนหนึ่ง ก็ได้ไปรับประทานเทปันยากิ ที่บนชั้น 18 ของโรงแรมนิวโอตานิ ก็มีพร้อมเขาจัดเป็นเซตเลยทีเดียวครับ แต่สนนราคานั้น ขอประทานโทษเถอะครับ ก็คงจะไปรับประทานกันไม่ไหว เพราะมันหลายพัน ไปญี่ปุ่นเที่ยวนี้ ถ้านึกว่ามีที่พัก แล้วก็ไปหาอาหารในฟู้ดมอลล์ตามศูนย์สรรพสินค้า ที่เขามีวางขายอยู่นั่นแหละ ก็พอจะเที่ยวญี่ปุ่นได้ แต่ถ้าท่านไม่มีที่พัก ก็ออกจะลำบากสักหน่อยครับ บริษัททัวร์ ไม่ค่อยกล้าจัดหรอกครับเพราะขายไม่ได้ เขาจะเทียบกับยุโรปเลยทีเดียว พอเห็นราคาปั๊บเขาก็บอกไปยุโรปดีกว่า ทัวร์ที่จัดไปญี่ปุ่นนั้นเป็นทัวร์สัมมนาคุณซะมาก เป็นทัวร์แบบ incentive ปีคือเป็นการสัมมนาคุณของผู้ที่ ทำประโยชน์ให้แก่บริษัทห้างร้าน <coughs> แล้วก็ส่งไปเที่ยวญี่ปุ่นทัวร์แบบนี้จัดได้ครับเพราะว่าผู้ที่ออก เงินทองนั้น คือบริษัทห้างร้านทั้งหลาย ผู้ที่ไปมีเพียงแต่เงินติดกระเป๋า pocket money เท่านั้นก็พอ แต่ถ้าจะไปเองแล้ว ทัวร์ไม่กล้าจัด หรือจัดแล้วก็แพงเหลือเกิน ยิ่งไป ด้วยตัวเองมางุมมางาหราไปแล้วไปพัก hotel ใน rate ที่เป็นพวกแขก walk in เข้าไปเดินเข้าไปเฉยๆไม่ได้มี การติดต่อกันมา จองที่กันมาจากเมืองไทย ท่านก็โดน เรียกเก็บ ในราคาเต็ม ไม่มีลดราวาศอกแต่ประการใดนะครับ เมื่อตอนที่ท่านนายก กลับมาจากญี่ปุ่น ทาง ครัวการบินไทย ซึ่งสั่งอาหารขึ้นเครื่องจาก ไม่ใช่ภัตตาคารเป็น ครัว ของกันไซสกายเคเทอริง KSC ซึ่งเหมือนกับครัวการบินไทยอินเตอร์เนชั่นแนลของเราที่ดอนเมือง ที่สายการบินต่างๆต้องสั่งอาหารขึ้นเครื่อง52สาย KSC นั้นเล็กกว่าของเราแต่อุปกรณ์ต่างๆของเขาแกะกล่องออกมาใช้เลยทีเดียวมีพัฒนาทางด้าน รูปแบบในด้านอุปกรณ์การใช้ที่ทันสมัย มากกว่าของเรา โดยเฉพาะ เขามีเครื่องมือในการตรวจดูสิ่งแปลกปลอมที่เป็น โลหะ ที่เรียกว่า metal detector อาหารเมื่อทำเสร็จแล้วเวลาผ่านมา ถ้ามีเศษพวกโลหะอะไรสักนิดหนึ่งหลงเหลือเข้าไปทั้งๆที่ระมัดระวังเป็นการดีแล้วไอ้เจ้านี่มันจะต้องร้องบอก นั่นมีเป็นประโยชน์มากครับ ทางครัวการบินไทยในเน้นในเรื่องความปลอดภัย ก็เห็นว่าไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งดีก็สั่งมาใช้แล้วครับ สั่งมาใช้ เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะไม่มีสิ่งแปลกปลอมที่เป็นโลหะ ติดค้างหรือหลงเข้าไปในอาหารอย่างเด็ดขาด ขากลับนั้น ได้ทำแกงไก่ หน่อไม้ขึ้นมา อย่างหนึ่ง และก็ สั่งเนื้อคั่ว จากคุณประเทืองเทวกุลณอยุธยาขึ้นไป ในตอนขาไปแล้วก็เอามาเสิร์ฟ ตอนคณะของท่านนายกกลับ เป็นอาหารพิเศษเนื้อคั่ว ตามตำรับของนครศรีธรรมราช เป็นอาหารที่ คนใต้ ไม่ปฏิเสธเลยครับ เนื้อคั่วนี้ไม่มีกะทิ เพราะฉะนั้นสะดวกในการที่จะนำไปไหนมาไหน มันไม่เกิดอาการบูดเสีย สมมุติว่า ถ้า เอาของใส่กะทิไปเนี่ยแล้วก็ไม่ได้อยู่ในความเย็นที่พอเหมาะพอสม มันก็จะบูด แต่เจ้าเนื้อคั่วนี้สบายมากครับ อร่อยอร่อยเลยทีเดียว ก็เป็น ของกินที่รสจัดคนที่ไม่เคยเผ็ดสักหน่อยหนึ่งก็คงจะร้องอู้กันไปตามๆกัน ผมกลับมาก็ได้ไปรับประทานอาหาร ที่ เซ็นทรัล แล้วก็วิตโต ที่เซ็นทรัลห้องอาหาร อิตาเลียนนั้น ถึงแม้ว่าเชฟรันชา จะกลับไปเยี่ยมบ้าน เชฟของเรา ของเซ็นทรัลก็ทำอาหารได้อย่างดีแล้วก็ถูกปากคนไทยโดยเฉพาะ fish soup หรือ ต้มยำปลาแบบอิตาเลียน หรือบุยาเบสแบบอิตาเลียน หรือจะเรียกกันแบบเมืองไทยว่า โป๊ะแตกอิตาเลียนก็ย่อมได้ ขาดแต่ปูอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นมี กุ้งหอยปลาเรียบร้อยทุกอย่าง อร่อยมากครับ แล้วก็รสจัดเหมือนกับต้มยำยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว เป็นต้มยำอิตาเลียนที่มี รสเหมือนกับของไทย ทีโบนสเต็กของที่เซ็นทรัลอร่อยนะฮะ นุ่ม แล้วก็ชิ้นไม่ใหญ่จนเกินไป อร่อยมากมันไม่ค่อยมี ไวน์บรูเนโลมีขายครับ ที่ห้องอาหารที่เซ็นทรัล ส่วนที่วิตโตในซอยร่วมฤดี ข้าวผัดปลาหมึก ใส่หมึกดำนั้น ยอดเยี่ยม คล้ายๆกับข้าว คลุกกับ น้ำปู ข้าวคลุกมันกุ้ง แต่อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ปลาของเขานั้นใช้เป็นปลาซีบาส นั่นก็อร่อยอีก เป็นอิตาเลียนซะในสัปดาห์นี้2 ครั้งด้วยกัน นั่นก็เป็นเรื่องที่ได้ไปรับประทานอาหารมา ที่วิตโต้นั้นมีไวน์ซัสกานยามีไวน์บรูเนโล แต่เป็นไวน์ของ Vintage of the Year เขามีไวน์ ดูเหมือนจะปี 1988 สนนราคาก็สูงสักหน่อยครับ พูดถึงไวน์แล้ว ของแปลกแต่จริง ที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นชาติที่นิยมสาเก เก็บภาษีไวน์ไม่แพงครับ ก็ทำให้ไวน์ตาม ภัตตาคารในโรงแรมใหญ่ๆ อย่างเช่นนิวโอตานิ มีราคาถูกกว่า ไวน์จาก ใน อย่างที่โอเรียนเต็ลหรือโรงแรมใหญ่ๆในเมืองไทยเราเนี่ย ถูกกว่ากันตั้งครึ่งตั้งค่อน นี่เป็นความจริงแล้วสามารถหาไวน์ที่ เป็นไวน์วินเทจ ได้ มากกว่าทางของเราโดยซ้ำไป ทั้งที่ญี่ปุ่นไม่ใช่ชาติที่รับดื่มไวน์นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของ อาหารใน รอบสัปดาห์นี้ครับ สวัสดีครับ